อุ๊ยดูนั่นสิ เจ้าสาวของคุณบุริศน่ะ สวยสง่า เหมาะสมกับคุณบุริศอย่างกับกิ่งทองใบหยกแน่
แหมคุณบุริศเนี่ย ตาถึงจริงๆเลยนะเธอ
ใช่ใช่เธอ
บุริศไม่เจอกันนานเลยนะจ๊ะ นี่เจ้าสาวของบุริศหรือจ๊ะ สวยจริงๆเลยนะ แหม ป้าไม่เคยเห็นบุริศควงใคร เป็นตัวเป็นตนสักที จู่ๆก็มาแต่งงานสายฟ้าแลบแบบเนี้ย ที่แท้ก็หลงเสน่ห์สาวสวยคนนี้นี่เอง
อ๋อ แน่นอนครับ พลอยขวัญ เธอเป็นหนึ่งในดวงใจของผมเลยครับ
เอ๊ะ ทำไมต้องโกหกแบบนั้นด้วยนะ ไม่เห็นต้องพูดแบบนี้เลย ป้าได้ข่าวมาว่า หนูพลอยขวัญกำลังจะมีทายาทให้กับตระกูลใช่ไหมจ๊ะ แหม ดูไม่ค่อยออกเลยนะ ท้องสาวก็อย่างนี้ละจ้า หนูต้องบำรุงเยอะๆนะรู้ไหม หนูดูผอมเกินไปนะจ๊ะ เฮ้ย ทำไมถึงรู้สึกเจ็บปวดอย่างนี้นะ ทุกคนเข้าใจว่าเราท้อง แต่คุณบุริศก็ไม่ปฏิเสธอะไรเลย ทั้งๆที่เขาน่าจะพูดความจริง หรือแก้ต่างไปว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้นี่นา แต่เขาก็ยังให้ทุกคนคิดว่าเราท้องซะอย่างนั้น มันยิ่งทำให้เรารู้สึกผิดขึ้นไปอีก แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าก็คือเขาบอกใครต่อใครว่ารักและหลงเรามาก แต่เรารู้ดีว่า ความจริงแล้ว เขาเกลียดเรามากที่สุด
คุณพลอยขวัญ
คุณสรายุทธ
ทำไมคุณถึงมายืนเศร้าอยู่ตรงนี้คนเดียวครับ คุณบุริศที่แสนเย็นชานั่น เป็นตัวการใช่ไหมครับ
เออเปล่าค่ะ ฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ
อุ๊ย ปล่อยฉันนะคะ ปล่อยเดี๋ยวนี้
นี่นาย นายทำอะไรเมียฉัน
อย่าค่ะคุณบุริศ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เราเข้าไปข้างในกันเถอะนะคะ อย่ามีเรื่องกันเลยค่ะ นะคะ คุณบุริศนะคะ
บอกไว้ก่อนเลยนะ อย่ามายุ่งกับผู้หญิงของฉัน จำเอาไว้ วันนี้คุณเห็นหรือยังว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันส่งผลร้ายแรงแค่ไหน ทุกคนคิดว่าคุณกำลังจะมีเด็ก และคุณรู้ไหมว่า ทุกคนต่างรอคอยเด็กคนนี้ เพราะเป็นหลานคนแรกของตระกูล
แล้วทำไมคุณไม่แก้ต่างไปล่ะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิด หรือฉันแท้งเด็กไปแล้วก็ได้ เวลาที่เราหย่ากัน มันก็จะได้ง่ายขึ้นด้วย
ทำไม คุณอยากหย่ากับผมเพื่อไปหาไอ้หมอม้านั้นมากเลยหรือไง
ไม่ใช่นะคะ ถึงฉันจะหย่ากับคุณ ฉันก็ไม่ได้คิดจะไปหาคุณสรายุทธเลย เพราะฉันคิดกับเขาแค่เพื่อนที่ดีคนหนึ่งเท่านั้น แต่คืนนี้ คุณกลับไม่ปฏิเสธกับใครเลยว่าฉันท้อง มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกผิดกับทุกๆคนมากขึ้นไปอีก ยิ่งปล่อยเวลา ทุกคนก็จะตั้งตาคอย หรือจริงๆแล้ว คุณต้องการลงโทษฉัน โดยการให้ทุกคนในตระกูลรุมรังเกียจฉันหรอคะ แบบนั้นคุณถึงจะพอใจใช่ไหม ลำพังแค่คุณเย็นชาแล้วก็เกลียดฉัน ฉันก็เจ็บปวดมากพอแล้วนะ
พอได้แล้ว ในเมื่อทุกคนเข้าใจว่าคุณกำลังจะมีเด็ก ดังนั้น ผมก็คง ต้องทำให้คุณมีเด็กจริงๆซะแล้วล่ะ
คุณบุริศ ตอนนี้ขาของคุณแม่คุณบุริศก็หายเป็นปกติแล้ว ส่วนคุณสรายุทธ ก็หันไปคบหาดูใจกับสัตวแพทย์หญิงรุ่นน้องที่มาฝึกงานที่ฟาร์มม้า และพวกเรา ก็มีเจ้าตัวเล็กที่น่ารักคนหนึ่ง หลานชายคนแรกของตระกูล เราตั้งชื่อเขาว่าอนุชา ที่แปลว่าน้องชาย แทนที่จะเลือกชื่อที่มีความหมายว่าพี่ชาย เพื่อเป็นการระลึกถึงอนนท์ น้องชายของคุณบุริศ ที่เป็นกามเทพแผลงสอนให้เราสองคนมาพบและเจอกัน แล้วก็รักกัน พวกเราสัญญานะอนนท์ คุณจะอยู่ในใจของพวกเราเสมอเลย